มีอะไรจะพูดกับพี่น้องแฟนมวย
เออ
ก็ขอโทษนะครับที่ทำให้ผิดหวังครับ
พูดอีก พูดอีก พูดน้อยไป
จะ ทำให้ที่ดีกว่านี้ครับวันนี้ก็ แพ้ไปครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับทำเต็มที่ต่อไปครับ
โอเค น้องชายพี่ขอคุยด้วยหน่อย เป็นไงหมดยกมั่นใจไหม
มั่นใจครับ
มั่นใจยังไงวันนี้
ว่าได้ ยกห้าทั้งยกครับ
ได้ยกห้าทางยกเอาแล้วยกอื่นเราล่ะ
ก็ได้อยู่ครับ
ยกไหนบ้างที่เราบอกว่าได้
ยกสามอะ ยกสี่ก็ได้ไปปลายครับ
ยกสี่ก็ได้ไปคือเรากินมาเรื่อยกินมาเรื่อยๆเนาะแต่พอยกห้านี่เหมือนเราเหมาเลยในมุมมองเราก็มองว่าชนะแต่พอกรรมการได้แพ้เนี่ยเรารู้สึกไงบ้าง
ใช่ครับ ก็เสียใจมากครับ เสียใจครับ
เสียใจอัดฉีดเนี่ยหายไปเท่าไหร่
ก็ไม่แน่ใจครับ
ไม่แน่ใจมีโอกาสเนี่ยอยากแก้มือไหม
อยากครับ
พิกัดไหนดีครับ
พิกัดเดิมเนี่ยครับ
พิกัดนี้เลย จุดไหนเลยครับวันนี้ต้องกลับไปแก้ไขเลย
ก็ วงในครับ
วงในเป็นยังไงวันนี้
ก็ยกสี่ก็ โดนกดอยู่ครับ
ยังโดนกดอยู่ วันนี้ก็ยังทำไม่สำเร็จอยากขอโทษใครบ้างครับน้อง
ก็ขอโทษทีมงานด้วยครับ ขอโทษ พี่ทวีศักดิ์ครับที่ทำให้ผิดหวังครับ
ไปหน้าไว้ว่ากันใหม่เนาะขอให้ได้แก้มือเร็วๆครับ
เออ แล้วพี่ถามนิดหนึ่งไอ้ยกห้านี่เรารู้ยังว่าเราเป็นกลับมาเป็นต่อแล้ว
รู้ครับ
คิดว่าได้เปรียบหรือว่าเป็นต่อในลูกไหน
คิดว่าได้เปรียบได้ลูกแข่ง
อ๋อได้ลูกแข้งเตะเข้า อะไรได้เปรียบ โอเคไม่เป็นไรเนาะเอาใหม่เอาใหม่ขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้โอเค แม่งคนโบราณ
ไม่โต้เลยยกห้า
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไปต่อก็5-1หมดสี่ยก
พี่ใหญ่ใครเปิด
ยกห้ายืนรับอย่างเดียวแล้วโต้ดีก็ไม่หลงอ่ะ หมดยกไปลอง5-1
สวัสดีครับ ครับผมโอ้โหน้องชายยกห้าเกิดอะไรขึ้นครับ
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
หมดนิดนึงครับ
หมดเหรอไม่โต้อ่ะ
หมด แล้วเป็นไงว่าลูกเกมช่วง 3-4 เป็นไง
ก็3-4ก็น่าจะได้เยอะครับ
สาเหตุยกสุดท้ายเพราะว่าหมด
หมดห้ายกไปลอง 5-1
บางไม่ทันครับ
เป็นไง
ไม่โต้เลยยกห้า
ความรู้สึกตอนนี้เป็นไงบ้างน้อง
ก็ดีใจครับ
โล่งไหม
ก็โล่งอกครับ
ดีใจกรรมการไม่หลงไง
และ เริ่มมั่นใจในยกไหนแล้วว่าน่าจะเอา
ก็ ยก3น่าจะเอาอยู่แล้วครับ
ยกสามนะ
ปลายยก3
ยกห้านี่คือมั่นใจแล้วใช่ไหมหรือว่า
มั่นใจแล้ว
มั่นใจด้วยหมดด้วย
ครับ
แล้วเมื่อกี้ป๋าเขาว่าไงบ้างเขาไปคุยกับป๋า
ก็ บอกว่าอย่าถอยเยอะครับให้ตั้งใจชกตั้งใจซ้อมครับ
มันเป็นเพราะอะไรมันที่หมดมันตื่นเต้นด้วยป่ะต่อยครั้งแรกป่ะ
ใช่ครับมันก็ตื่นเต้นครับ
ทอด
บรรยากาศเป็นไงบ้างวันนี้
อะไรนะครับ
ตกใจบรรยากาศเหรอ
ก็ นิดนึงครับ
นิดนึงผู้ชมเขาบอกว่าคาใจมากเลยอยากแก้มือ
ได้ครับขอเป็น105นะครับ
105วันนี้ชกร้อยเท่าไหร่ครับ
104
104อ๋อ
บีบไปครับ
มันบีบอะไร
ครับ
วันนี้พอใจผลงานไหม
ก็พอใจผลงานครับ
จุดไหนเลย
แต่ไม่เท่าที่ควรเท่าไหร่ครับ
จุดไหนเลยครับที่ต้องกลับไปปรับปรุงแก้ไขเลยในวันนี้
ก็เรื่อง ไปหมดแรงนี่แหละครับ
ไปหมดแรงต้องไปเสริมพละกำลังเนาะ
ครับครับ
วันนี้ก็ทำสำเร็จแล้วอยากขอบคุณใครบ้างครับ
ก็ขอบคุณ ผู้อยู่เบื้องหลังทุกคนครับที่คอย support และคอยให้กำลังใจครับวันนี้ก็สำเร็จแล้วครับ
กระซิบนิดนึงครับอัดฉีดมีไหม
10,000ครับ
10,000 โอ้ย
ครับผม
อ่ะ ฝาก FC แฟนมวยช่วยติดตามหน่อยครับไปหน้า
ก็ฝาก FC ทุกคนนะครับช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจต่อไปครับ วันนี้ก็ทำสำเร็จครับแต่เสียวนิดนึงครับครั้งหน้าจะไม่ทำให้เสียวแล้วครับ
โอเคครับแสดงความยินดีนะครับ